สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจแฟนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมีใครมีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือรัฐพลเกียรติพลทิพย์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดเดี่ยวสจแมนเมืองชนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลองศึกอีเกิลมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ และอย่าลืมบอกว่ามุมสังเวียนแนะนำมาด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับหรือว่าเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าหนุมานนะครับสิทธิ์เฉลิมชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเกียรติบ้านไผ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือบอลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์วัยสิบห้าปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีทางด้านบูมเด็กเซียนนะครับอภิพัฒน์เลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับของรัดฟัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเสือบอลมีชนะคะแนนรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับที่เวทีอตกสามนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นมานะครับแพ้คะแนนให้กับแพ้คะแนนให้กับโคชิโซก้านะครับนักชกที่ประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับสามไฟหลังสุดนี้ก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป๊ปซี่นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมือขวานะครับเข่าปั้มตีเหนียวแน่นไร้แขนขวางหน้าแทงรุนแรงนะครับปัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายบูสู้ดุดันนะครับสามไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป๊ปซี่มีแพ้คะแนนรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับที่เวทีอตกสามหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเบอร์หนึ่งสอสละชีพที่เวทีอตกสามนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเด็กเมืองชนนะครับพีบุญหลายที่เวทีจิตเมืองนนท์สามไฟหลังสุดนี่ฟอร์มคล้ายๆกันนะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป๊ปซี่ชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับวันนั้นแพ้คะแนนให้กับเด็กเมืองชนวันนั้นได้เปรียบแคบจะครบวงจรได้ใหญ่กว่านะครับแล้วก็เคยเอาชนะคะแนนสถิติดูคมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพลิกแพ้คะแนนให้กับเด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับฝ่ายล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินผมดูว่าชกไม่ค่อยดีนะครับวันนี้มาเจอกับเสือบอลนะครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูว่ามาตรฐานต้องบอกว่า ค่ายยูฟ่าบูมเด็กเซียนนี่เก่งเรื่องทำมวยเด็กเลยนะครับดูว่าวันนี้มาตรฐานน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนั้นคู่ต่อสู้ดูชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่เปิดหัวนะครับของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือรัฐพลเกียรติพลทิพย์นะครับหรือว่าตาขุนหรือว่ารัฐประหารนะครับหรือว่าชื่อเก่าก้องศักดิ์เล็กเพชรสี่หมื่นนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดเดี่ยวสจแมนเมืองชนนะครับหรือว่าสกินมีหรือว่าสิทธัพพยาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์เพื่อความเหมาะสม ทางด้านฝ่ายแดงรัฐพลนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพลทิพย์นะครับมีทางด้านราชฤทธิ์ปอธนพลนะครับเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงนะครับปั้มรัดฟัดตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันหมัดศอกรุนแรงนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงรัฐพลมีชนะน็อกยกสี่จอมเดชจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้โนริสันภูเก็ตไฟขับนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในศึกก่อซอยตันนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกสองเป็นมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ครับวันนั้นไปเข้าเวรแทนรู้ตัวประมาณหนึ่งวันนะครับแต่ก็สามารถเอาชนะเอาชนะน็อกนักมวยตัวยืนมาได้แบบ พลิกความคาดหมายเลยนะครับสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดเดี่ยวนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ทัพพยานะครับมีทางนั้นทัพพยาสิทธิ์อนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีสจแมนเมืองชนนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านเด็ดเดี่ยวนะครับเด็ดเดี่ยวนี่เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับตีหน้าแรงเตะต่อยแรงนะครับหมัดศอกแรงวงในปั้มรัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับสามไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเด็ดเดี่ยวก็มีแพ้คะแนนธันวาเล็กลูกสวนนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนจักแดงเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนแสนแสบนะครับพิษณุราชันที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามไฟหลังสุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้นี่อายุอานามนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงรัฐพลอาจจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับ โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนี่ก็ปะทะมาแล้วนะครับล่าสุดนี้ก็เอาชนะคะแนนมาแทนนะครับวันนั้นมาแทนแล้วสามารถเอาชนะน็อกนักมวยตัวยืนอย่างเป็นมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้แบบสวยงามนะครับดูว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับวันนี้จึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเด็ดเดี่ยวสองปอนด์นะครับแต่ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับรัฐพลเกียรติพลทิพย์นะครับดูว่าฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันนะครับอายุอานามนี่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่าดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับวันนี้น่าจะช่วยได้เยอะน่าจะเอาชนะเด็ดเดี่ยวสจแมนเมืองชนนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับ ของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับรัฐพลเกียรติพลทิพย์ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าโตโยต้าระยองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลองศึกอีเกิลมวยไทยนะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงสลาตันนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับเดิมทีก็จะมาจากเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโตโยต้าระยองนะครับมีคุณณรงค์ป้องทัพไทยนะครับหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมใกล้ๆวันชกก็จะมาปั้มมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่ในสายของทีมงานคนจัดเหมือนกันนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมบู๊ชวนทะเลาะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับบู๊ดุดันกระแลกกาส่วนนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับแต่สภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวชกไม่ต่อเนื่องครับดูว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองแต่ว่าชื่อมวยดูได้เปรียบแน่นอนนะครับ สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสลาตันก็มีชนะคะแนนเผด็จศึกก่อกัมปนาทนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกสามธงสยามหมดวิทิตเชียงใหม่นะครับที่ตะวันนานะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปหนึ่งปีกับอีกหกเดือนเลยนะครับล่าสุดนี้ไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับที่นครราชสีมานะครับวันนั้นก็ชนะน็อกยกสองโชคนำชัยสอธนาเพชรที่นครราชสีมานะครับหายไปหนึ่งปีครึ่งนะครับกลับมาไฟแรกแต่ว่าไปเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีภูธรก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลองศึกนี้เป็นนักชกจากภูเก็ตนะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่อีเกิลมวยไทยนะครับมีคุณมานพเหมพิทักษ์เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับต้นๆนี้ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับซ้ายนับขวาน็อกเหมือนกัน สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลองศึกมีชนะน็อกยกหนึ่งบาบักฮักกี้ที่เดอะบาซ่าเธียเตอร์นะครับเป็นนักชกจากอิหร่านนะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนให้กับสิงห์พักยก ที เอช ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนน จินไห่จุงนะครับนักชกจากฮ่องกงนะครับที่ภูเก็ตนะครับในศึกสิงห์ป่าตองนะครับก็สามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฉลองศึกนะครับทั้งชกในรูปแบบห้ายกแล้วก็สามยกนะครับก็มีชนะ สองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกสภาพร่างกายก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับชกมวยมาก่อนปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับทั้งเผด็จศึกทั้งธงสยามนี่ดูว่าชื่อมวยมาก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับคู่นี้ถ้าทางด้านสลาตันชกเป็นประจำเคลื่อนไหวต่อเนื่องสม่ำเสมอโปรโมเตอร์ก็ไม่น่าจะประกบให้เจอกันได้นะครับเพราะว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงสลาตันดูดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่เป็นเพราะว่าสลาตันนะครับเรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปหนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับแต่ว่าได้ไปเคลื่อนไหวหายใจ ทำร่างกายไว้แล้วหนึ่งไฟที่เวทีภูธรนะครับการเคลื่อนไหวไม่ค่อยจะต่อเนื่องนะครับโปรโมเตอร์จึงประกบให้เจอกันได้ในคู่นี้นะครับ ทางด้านสลาตันนี่เคยมีรายการขึ้นขึ้นชกในวันที่สามธันวาคมต้นเดือนที่ผ่านมานะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับมันนั้นจะมาเข้าเวรแทนทางด้านเพชรทมินเพชรอะไรซิ่งนะครับซึ่งจะเจอกับชาติทวีนะครับวันนั้นจะชกกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แต่ว่าทางด้านสลาตันนี่มาน้ำหนักเกินเยอะนะครับน่าจะลดไม่ผ่านนะครับโปรโมเตอร์จึงดึงออกไปก็เลยตกล็อกไปนะครับต้นเดือนที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ชกนะครับสัปดาห์นี้ก็เลยมีรายการชกอีกครั้งหนึ่งครับ ก็สภาพร่างกายทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีแน่นอนนะครับแต่ว่าชื่อเสียงบารมีมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแล้วก็ดูว่าทีมงานคนจัดน่าจะเต็มมุมแน่นอนนะครับผมดูว่าสลาตันนี่อาจจะมาฝากปล้ำซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือทีมงานคนจัดน่าจะเต็มมุมนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับบรรยากาศดูดีกว่านะครับ ชื่อมวยก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับถึงแม้ว่าสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้เยอะวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างฉลองศึกอีเกิลมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้ขยับขยายบางทุนกันหน่อยนะครับเพราะว่าสลาตันนี้ก็เรือเวทีเมืองกรุงไปหนึ่งปีกับอีกหกเดือนเลยนะครับแต่เบื้องต้นนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าราชานนท์หรือว่าสอสุมาลีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับแปดแสนเล็กนี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัยยี่สิบเจ็ดปีฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสกแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแปดแสนเล็กนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องหนักแรงเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงบู๊ดุดันนะครับกดตนนี้อันตรายนะครับกระแลกาส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสามไฟหลังสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกสองก้องนภาศรีมงคลนะครับที่ขอนแก่นนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรมณีพอหลักบุญที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกหนึ่งนะครับแสงอาทิตย์ หัวสะยิมนะครับที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นเตะขาเจาะยางทางนั้นแสงอาทิตย์พ่ายน็อกไปในยกที่หนึ่งเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะน็อกสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัยยี่สิบห้าปีไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอีเกิลมวยไทยนะครับมีทางด้านมาคุณมานพเหมพิทักษ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับพันฤทธิ์นี่เป็น กระบือดื้อยานะครับราชาน็อกเอาท์อีกหนึ่งคนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องหนักแรงตีนหน้าแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงต้นๆนี่ถืออันตรายเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสิบห้าฟอร์มละสิบห้าไฟหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสิบสามไฟเลยนะครับชนะในรูปแบบคะแนนเพียงแค่สองไฟเท่านั้นเองนะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันฤทธิ์นะครับมีชนะคะแนนหนึ่งตะการก่อกมลวัฒน์ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนอีเลียสมูซาเยฟนะครับที่นักมวยจากรัสเซียนะครับที่เดอะบาซ่าเทเตอร์นะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกสามยกสามนะครับชัยนรงค์จ่ายุทธกองสืบที่เวทีจิตเมืองนนท์สามไฟหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับคู่นี้นี่สดอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์นะครับอย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับสิบห้าไฟหลังสุดนะครับชนะรวดเป็นการน็อกเอาท์ถึงสิบสามไฟเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับแปดแสนเล็กนะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่การเคลื่อนไหวการชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงแปดแสนเล็กนะครับแต่ว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยนะครับดูว่าบรรยากาศ หน้าเสื่อในเวทีก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับคู่นี้นะครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครโดนหมัดอาวุธของคู่ต่อสู้นี่มีโอกาสหลับหล่นลงเปด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าพูดถึงผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนะครับผมดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี มั่นคงกว่านะครับไปปลายน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเลยร่างกายดีนะครับไปปลายถ้าไม่มีใครหลับหล่นนะครับไปปลายผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันฤทธิ์น่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างแปดแสนเล็กนะครับ พี เค แสนชัยมวยไทยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับของมวยวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ มวยชอบของมวยดีวิถีไทยชอบก่อนชกนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับฝ่ายสุดท้ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกไว้ไม่ค่อยสวยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับรัฐพลเกียรติพลทิพย์นะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับได้เปรียบเรื่องชื่อมวยนิดๆนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับส่วนคู่ที่สามรองคู่เอกก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสราตันจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศหน้าเสือทีมงานคนจัดดูดีกว่านะครับชื่อมวยก็มาก่อนด้วยสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าไปปลายน่าจะมั่นคงกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ